อัปเดตข้อมูลล่าสุดของ iPhone 16 กำลังได้รับปุ่มใหม่ นี่คือสิ่งที่สามารถทำได้ นักข่าวจาก Bloomberg เผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iPhone 17 Air iPhone SE สี่ และ iPhone แบบจอพับได้ ชมคอนเซปต์ iPhone 17 Slim หรือ iPhone 17 Air ได้แรงบันดาลใจมาจาก iPod Touch ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 16 กำลังได้รับปุ่มใหม่นี่คือสิ่งที่สามารถทำได้ ปุ่มใหม่ของ iPhone 16 Series ถูกเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่าปุ่ม Capture และคาดว่าจะเป็นปุ่มสัมผัส Capacitive ที่มี Haptic Feedback คล้ายกับปุ่ม Home บน iPhone รุ่นเก่าทำให้สามารถรับรู้แรงกดได้ MacRumors คาดว่าปุ่ม Capture จะสามารถตอบสนองต่อแรงกดตามน้ำหนักได้ เพื่อรองรับคำสั่งดังต่อไปนี้ กดปุ่มเบาๆเพื่อจับโฟกัสขณะถ่ายภาพหรือวิดีโอ กดปุ่มหนักขึ้นเพื่อถ่ายภาพหรือเริ่มบันทึกวิดีโอ ถูนิ้วบนปุ่มไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อซูมเข้าหรือซูมออก นอกจากนี้แหล่งข่าวยังหวังว่าปุ่ม Capture ของ iPhone 16 Series จะรองรับคำสั่งท่าทางอื่นๆด้วย เพื่อสลับระหว่างโหมดถ่ายภาพหรือโหมดวิดีโอ อย่างไรก็ตาม มาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าว Bloomberg เผยว่ามีความเป็นไปได้ที่ปุ่ม Capture จะมีเฉพาะ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max เท่านั้น ที่มา MacRumors นักข่าวจาก Bloomberg ออกมาพูดถึง iPhone 17 Air iPhone SE และ iPhone แบบจอพับได้ รายงานหลายฉบับก่อนหน้านี้อ้างว่า iPhone รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า จะไม่มีรุ่น Plus แต่จะถูกแทนที่ด้วยรุ่น Slim ซึ่งต่อมา ฟอนต์แพคเทคเชื่อว่า iPhone Air คือชื่อที่เหมาะสมกว่า และล่าสุด มาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าว Bloomberg ได้ออกมาย้ำว่า iPhone 17 Slim จะถูกเรียกว่า iPhone 17 Air มาร์ค กอร์แมนรายงานว่า Apple มีแนวคิดสร้าง iPhone 17 รุ่นที่มีความบางเป็นพิเศษขึ้นมาภายใต้แนวคิด iPhone Air โดยวางตำแหน่งไว้ตรงกลางระหว่าง iPhone 17 กับ iPhone 17 Pro เพื่อตอบสนองผู้ใช้งานที่ต้องการ iPhone ที่พิเศษกว่ารุ่นมาตรฐาน แต่ไม่ต้องการประสิทธิภาพขนาดจอหรือกล้องแบบรุ่น Pro นักวิเคราะห์จาก Bloomberg ยังเชื่อว่า iPhone 17 Air จะได้รับความนิยมมากกว่า iPhone รุ่นมินิและ iPhone รุ่น Plus ที่เคยทำตลาดก่อนหน้านี้ จนส่งผลให้ iPhone ในปี สองพันยี่สิบห้า เติบโตอย่างมีนัยสำคัญ มาร์ค กอร์แมนยังกล่าวถึง iPhone ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือไกลกว่านั้น โดยอ้างว่า Apple มีความพยายามสร้าง iPhone รุ่นพิเศษที่มีประสิทธิภาพระดับโปร แต่บรรจุอยู่ในขนาดที่เพรียวบางกว่า ซึ่งอาจเป็น iPhone Ultra ที่เคยถูกลือมาก่อนหน้านี้ นักข่าวคนดังได้ยืนยันว่า iPhone แบบพับจอได้ยังอยู่ในแผนของ Apple แต่เชื่อว่าจะมาหลังจาก iPad พับได้เปิดตัวแล้ว นอกจากนี้ มาร์ค กอร์แมนยังเผยว่า iPhone SE รุ่นที่ สี่ จะเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเร็วที่สุด โดยมีจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ที่ใหญ่ขึ้น และรองรับ Apple Intelligence ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac ชมคอนเซปต์ iPhone สิบเจ็ด Slim หรือ iPhone สิบเจ็ด Air ได้แรงบันดาลใจมาจาก iPod Touch Majin Bu แชร์คอนเซปต์ iPhone สิบเจ็ด Slim ที่สร้างขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก iPod Touch แต่มีขนาดใหญ่กว่า มาพร้อม Dynamic Island บนหน้าจอ กล้องหลังตัวเดียว คาดมีความบางราว ห้าถึงหก มิลลิเมตร ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มิงชือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security ออกมาทำนายว่ากรอบตัวเครื่อง iPhone สิบเจ็ด Slim จะใช้วัสดุไทเทเนียมผสมอลูมิเนียมเหมือน iPhone สิบห้า Pro แต่จะมีส่วนผสมของวัสดุไทเทเนียมน้อยกว่า มาพร้อมจอแสดงผล หกจุดหก นิ้ว ที่มี Dynamic Island ขนาดปกติไม่ได้เล็กลงไปกว่าปัจจุบัน ใช้ชิป เอ สิบเก้า แทนที่จะเป็น เอ สิบเก้า Pro และชิปโมเด็ม ห้าจี จะออกแบบโดย Apple ไม่ได้ใช้ชิปโมเด็มจาก Qualcomm ล่าสุดมาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า iPhone สิบเจ็ด Slim จะมาแทนที่ iPhone สิบเจ็ด Plus ในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการ iPhone ที่พิเศษกว่ารุ่นพื้นฐาน แต่ไม่ต้องการประสิทธิภาพ ขนาดจอหรือกล้องแบบรุ่น Pro และอาจใช้ชื่อ iPhone สิบเจ็ด Air นอกจากนี้ จอห์น พอสเซอร์จาก Frontpage Tech ก็เชื่อเช่นกันว่า iPhone สิบเจ็ด Slim จะเปิดตัวในฐานะ iPhone สิบเจ็ด Air โดยมีความบางเพียง ห้า มิลลิเมตร กรอบตัวเครื่องมีส่วนผสมของไทเทเนียมน้อยกว่าที่พบในรุ่น Pro ใช้ชิป เอ สิบเก้า กล้องหลังตัวเดียว มาพร้อมจอแสดงผล สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ พิกเซล ขนาด หกจุดหก นิ้ว และยังมี Dynamic Island ที่คุ้นเคย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ วิธีเพิ่มสีสันให้กับข้อความในแอป Notes สำหรับ iPhone iPad และ Mac นอกเหนือจากการเปลี่ยนรูปแบบข้อความให้เป็นตัวหนาตัวเอียง ขีดเส้นใต้ แอปพลิเคชัน Notes ของ Apple ยังสามารถเปลี่ยนสีสันข้อความให้สะดุดตาได้เช่นกัน ซึ่งผู้ใช้งานหลายคนมองข้ามไป หรือไม่เคยรู้มาก่อน แต่คลิปนี้จะแสดงให้เห็นว่าทำอย่างไร วิธีเพิ่มสีสันข้อความในแอป Notes สำหรับ Mac หนึ่ง เปิดแอป Notes และเข้าไปในโน้ตที่มีอยู่ หรือสร้างโน้ตใหม่ สอง เลือกคำประโยคหรือย่อหน้าที่ต้องการเพิ่มสี สาม คลิก Format จากแท็บเมนูด้านบน และเลือกฟอนต์ Show Color สี่ เลือกเฉดสีจาก Color Picker และข้อความที่เลือกจะแสดงเฉดสีนั้น นอกจากนี้ยังสามารถเรียกใช้งาน Color Picker ในแอป Notes ได้โดยกดปุ่ม Shift บวก Command บวก สี่ พร้อมกัน วิธีเพิ่มข้อความในแอป Notes สำหรับ iPhone และ iPad หนึ่ง เปิดแอป Notes บน iPhone หรือ iPad แล้วเข้าไปในโน้ตที่มีอยู่หรือสร้างโน้ตใหม่ สอง เลือกข้อความที่ต้องการเปลี่ยนสี สาม แตะ A เหนือคีย์บอร์ดบนหน้าจอ สี่ แตะจุดสีและเลือกสีที่ต้องการจากทั้งหมด ห้า สี ได้แก่ สีม่วง สีชมพู สีส้ม สีมิ้นท์ หรือสีน้ำเงิน ทั้งนี้แอป Notes บน iOS แปด และ iPadOS แปด มีตัวเลือกสีให้เลือก ห้า สี แตกต่างจาก Mac ที่มีตัวเลือกสีแทบไม่มีขีดจำกัด ที่มา iDownloadBlog อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดของ iPad สิบเอ็ด และ iPad mini เจ็ด ที่คาดว่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ iPhone 16 Series อาจเป็นไฮไลท์ของ Apple ในเดือนกันยายนนี้ แต่ก็มีโอกาสที่ iPad รุ่นที่ สิบเอ็ด และ iPad mini รุ่นที่ เจ็ด จะได้รับการเปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกัน เนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้รับการอัปเดตมานานกว่า สอง ปีแล้ว ต่อไปนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ iPad รุ่นใหม่ iPad รุ่นที่ สิบเอ็ด iPad ราคาประหยัดของ Apple เปิดตัวล่าสุดในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยเฉพาะการเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C ได้รับลำโพงสเตอริโอเมื่อใช้งานในแนวนอน รวมถึงติดตั้งกล้องหน้าในแนวนอนด้วย รายงานก่อนหน้านี้ของมาร์ค กอแมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กกล่าวว่า iPad รุ่นที่ สิบเอ็ด อาจมีราคาเริ่มต้นต่ำกว่า iPad รุ่นที่ สิบ ในปัจจุบัน และอาจเป็นจุดสิ้นสุดของ iPad รุ่นที่ เก้า ที่ยังใช้พอร์ต Lightning แต่ยังไม่มีข้อมูลทางเทคนิคที่สำคัญรั่วไหลออกมา ปกติแล้ว iPad ราคาประหยัดจะได้รับชิปรุ่นใหม่ที่ตามหลังชิปรุ่นใหม่อยู่ สอง ปี จึงเป็นไปได้ที่ iPad รุ่นที่ สิบเอ็ด จะมาพร้อมชิป เอ สิบหก Bionic ปัจจุบันชิป เอ สิบสี่ Bionic แต่ถ้าหาก Apple ต้องขยาย Apple Intelligence ให้รองรับ iPad รุ่นใหม่ บางที iPad รุ่นที่ สิบเอ็ด อาจขยับไปใช้ชิป เอ สิบเจ็ด หรือใหม่กว่าก็เป็นได้ iPad mini รุ่นที่ เจ็ด iPad mini ในปัจจุบันเปิดตัวครั้งแรกในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C และสนับสนุน Apple Pencil รุ่นที่ สอง สำหรับ iPad mini รุ่นที่ เจ็ด แหล่งข่าวเชื่อว่ามีแนวโน้มรองรับ Apple Pencil Pro ส่วนตำแหน่งกล้องหน้าอาจจัดวางในแนวตั้งเหมือนเดิม เนื่องจากขนาดของอุปกรณ์ถูกออกแบบมาให้เน้นใช้งานในแนวตั้งมากกว่า ด้านประสิทธิภาพคาดว่า iPad mini รุ่นที่ เจ็ด จะได้รับชิปรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง เอ สิบแปด เพื่อสนับสนุน Apple Intelligence และได้รับการประกอบหน้าจอใหม่เพื่อแก้ไขปัญหา Effect Jelly Scrolling และอาจมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นอกจากนี้แหล่งข่าวยังหวังว่าด้วยการปรับปรุงชิปรุ่นใหม่จะช่วยให้ iPad รุ่นที่ สิบเอ็ด และ iPad mini รุ่นที่ เจ็ด รองรับฟีเจอร์ Stage Manager ซึ่งได้ขยายให้รองรับ iPad ที่ไม่ได้ใช้ชิป M Series ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ